สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุคนครับ เที่ยงนี้มาพ้อกับบ่าวตึ๋งปทุมราชครับมื้อนี้บ่าวตึงก็มีควายท้องครับ ท้องเก้าเดือนครับเก้าเดือนนิดๆแล้วล่ะครับ ความสูงอยู่ที่ร้อยสามสิบสองครับพี่น้องครับ สูงเติบครับอ่างใหญ่ครับลำโตยาวครับตัวนี้ครับ เปิดราคาครับน่าสนใจครับมื้อนี้ครับลดแลกแจกแถมไปเลยครับพี่น้องครับ เปิดไว้สามหมื่นห้าครับพี่น้องครับสามหมื่นห้าครับ มื้อนี้ส่งฟรีเดือนร้อยโลนะครับเด้อสามหมื่นห้าครับ ควายอ่างใหญ่ๆลำยาวๆครับ ลูกสามค่าทองนี่ครับ ใหญ่ครับควายตัวนี้ครับใหญ่ครับลำยาวครับอ่างดีครับ สามหมื่นหาครับพี่น้องครับก็เป็นพ่อสื่อแห้งครับตัวนี้ครับหู้ครับ ได้ความหู้ความเชื่องครับพี่น้องครับ แข้งขาใหญ่ครับตอนนี้ครับเบิ้งช่วงท้ายไปก่อนครับ บ่าวตึงเอามาลามครับมื้อนี้ครับบู๊ยครับท้องโซนๆเลยครับพี่น้องครับ ท้องโซนๆลำยาวๆครับ กินยาป้องครับ วงเขาวงพระจันทร์ครับ กอมดีปันยังครับ ประกันทองนะครับเด้อเก้าเดือนเลยนะครับใกล้แล้วครับ นมสีเต่าอยู่ครับ พวงครับบันทายครับเพจครับ แข้งขาใหญ่ดีครับเชื่องดีครับ ได้ความยาวครับพี่น้องครับ สูงร้อยสามสิบนิดๆครับ เหมาะสำหรับนำไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ครับ ควายโครงสร้างใหญ่ครับตัวนี้ครับ สามหมื่นหาครับพี่น้องครับท่านใดเห็นคลิปนี้แล้วก็โทรหาบ่าวตึงได้ครับหรือแอดไลน์มากก็ได้นะครับเด้อ ควายทองใหญ่ๆทองแก่ๆครับเป็นตะเลี่ยงครับ บ่ต้องทาโดนบ่ต้องเลี้ยงโดนครับตัวนี้ครับได้รุ่นแท้แน่นอนครับ เลี้ยงอีกบ่โดนในรุ่นแท้แน่นอนครับเพราะว่าบ่าวตึงตรวจท้องให้แล้วครับ ควายอยู่อำเภอปทุมราชครับพี่น้องครับจังหวัดอำนาจเจริญครับ บ่าวตึงนี่นะครับเป็นเจ้าของเพิ่นครับพี่น้องครับโทรมาแอดไลน์มาก็ได้ครับเดี๋ยวบ่าวตึงพร้อมสิจัดส่งทันทีครับ บอกซื้อที่อยู่มาครับ เก็บเงินปลายทางครับพี่น้องครับบ่ได้มัดจำแต่อย่างใดครับเพราะว่า ทุกมื้อนี้ครับมัดจำกะโอ้หลายครับเฮ็ดยากครับ บางคนผู้เฒ่าผู้แก่ก็เฮ็ดบ่เป็นครับแต่ทางที่ดีก็อยากให้มัดจำไว้นะครับเพื่อสิเป็นเจ้าเข้าเจ้าของครับถือว่าเอาแล้วครับพี่น้องครับแต่ท่านใดบ่สะดวกกะเก็บเงินปลายทางครับบอกซื้อที่อยู่มาครับบ่าวตึงบ่มีปัญหาครับ ส่งคือส่งครับพี่น้องครับ ลำยาวๆครับโครงสร้างดีๆครับ เป็นตาเอาไปไว้พัฒนาสายพันธุ์ครับพี่น้องครับ โอ้ยลาวหญ้าครับพี่น้องครับตัวนี้เป็นควายปากกว้างครับปากกว้างกินหญ้าดีครับ คำไม้โอ้ยท้องมันครับเอ่งเป่งนะครับเพราะว่าเพิ่นกินหญ้าดีครับหญ้าป้องนี่บ่ยั่งนะครับพี่น้องครับ ลาวกินเล่มกินจนเบิดครับ สามหมื่นห้าครับของดีราคาถูกครับสนใจก็โทรหาบ่าวตึงได้ครับพี่น้องครับ ไปเห็นคลิปนี้แล้วฟ้าวตัดสินใจด่วนครับควายหูครับเชื่องครับขี่ก็ได้พุ่นละครับ ให้เพิ่นออกลูกซะก่อนนะครับเด้อที่ตวนเพิ่นครับเพิ่นท้องใหญ่ครับท้องใหญ่ท้องแก่ครับพี่น้องครับเบิ่งเบิ่งการกินหญ้าครับ ปากใหญ่ๆปากกว้างๆครับอุ้ยลาวหญ้าแต่ละคำครับ พี่น้องท่านใดมีหญ้าหลายๆครับพื้นที่ทำเลดีๆครับจัดเลยครับตัวนี้ครับ สามหมื่นห้าเท่านั้นครับพี่น้องครับราคาเบาๆครับควายใส่ใหญ่ๆครับ ใส่บิ๊กๆเลยครับท้องใหญ่ๆครับท้องอ่างใหญ่แห้งครับท้องครับ ไปหาควายเลี้ยงครับให้ผู้เฒ่าผู้แก่ก็เลี้ยงได้ครับนี่ครับบ่ดื้อบ่ซนครับ จูงย่างก็ง่ายครับจูงย่างก็ง่ายครับ เล็มหญ้าบ่ต้องห่วงครับพี่น้องครับ สนใจโทรมาเด้อครับเด้อ ของดีครับของดีครับของดีเมืองปทุมครับพี่น้องครับ ปทุมราชครับ ควายเล็มหญ้าครับหญ้าป้องครับ อุ้ยครับ ลำใหญ่ๆเลยครับ รีบตัดสินใจด่วนครับพี่น้องครับเห็นคลิปนี้แล้วครับ บ่มีปัญหาแน่นอนครับเล็มหญ้าครับ แถมเสือกไปเลยครับเสือกบ่าวตึงซื้อร้อยหนึ่งพุ่นนะครับนี่ครับ เส้นใหญ่ๆครับ ยาวประมาณ สิบเมตรสิบห้าเมตรได้ครับแถมไปเลยครับ ซื้อควายแถมหอดเสือกใหม่ครับพี่น้องครับ สุดท้ายนี้ครับบ่าวตึงคงจะขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนครับฝากตัดสินใจด่วนครับพี่น้องครับดูดีมีแห้งสุขุสุขคนครับสวัสดีครับผม